บรรยากาศยามเย็นหลังเลิกงานของมาดามติ้งนะคะ คุณผู้ชม มาแวะซื้อกับข้าวค่ะ ไปที่ลักกี้แล้วค่ะวันนี้ ได้ของไม่ครบก็เลยมาที่ร้านฟิลิปปินส์นะคะ มาดามติ้งพาคุณผู้ชมเข้าไปซื้ออาหารในร้านฟิลิปปินส์ค่ะ คุณผู้ชม ตามเข้าไปดูนะคะ ว่าข้างในหน้าตาร้านอาหารฟิลิปปินส์ซุปเปอร์มาร์เก็ตของฟิลิปปินส์จะเป็นแบบไหน เข้าไปดูด้วยกันค่ะ ฟ้าแลงยามเย็นนะคะ คุณผู้ชม สวยงาม แต่ว่าหนาวนะคะ หนาวมากมายเลยค่ะ มาดามติ้งไปที่ร้านลักกี้แล้ว ได้ของไม่ครบก็เลยมาที่ร้านซีฟู้ดซิตี้นะคะ เป็นร้านของฟิลิปปินส์ค่ะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตของฟิลิปปินส์นะคะ คุณผู้ชม ไปลักกี้มาแล้วไม่ได้อะไร คือได้ไม่ครบก็มาที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตของฟิลิปปินส์อีกครั้งหนึ่ง ตามมาดามติ้งเข้าไปดูค่ะคุณผู้ชม ว่าภายในจะมีอะไรน่าซื้อน่าสนใจบ้าง เข้ามาดูด้วยกันค่ะ
มาดามติ้งมาซื้อกับข้าวค่ะคุณผู้ชม มาซื้อกับข้าวที่ร้านซีฟู้ดซิตี้ซูเปอร์มาร์เก็ต เป็นร้านของฟิลิปปินส์นะคะ บรรยากาศช่วงคริสต์มาสค่ะคุณผู้ชม ประดับประดา สวยงามกันในซุปเปอร์มาร์เก็ตก็จะมีอาหารสำเร็จรูปขายนะคะ มีมุมให้นั่งรับประทานได้ด้วยค่ะ ซื้อมาแล้วก็มานั่งทานในมุมนี้ก็ได้นะมาดามติ้งจะซื้อไก่ทอด หนังไก่ทอด Oh, you line up? Okay.
I think they're in line.
They line up? Okay. Okay, boy. <laughs> Go. มาดามติ้งจะซื้อหนังไก่ทอดค่ะ
อาหารเขาบางอย่างก็คล้ายอาหารไทยแล้วนะคะคุณผู้ชม อาหารฟิลิปปินส์ต่างจากของไทยเราไม่มากเท่าไหร่นะคะ บรรยากาศภายในค่ะคุณผู้ชม อย่างกับ food street เลยค่ะ อันที่จริงแล้วนี่คือซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แต่พวกฟิลิปปินส์เขาฉลาดมากเลยค่ะ เขาจะขายอาหารสุก อาหารสำเร็จในนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม ร้านฟิลิปปินส์เพิ่งเปิดใหม่ค่ะ ดูสิคะ บรรยากาศอาหารของเขา มาดามติ้งกินเป็นบางอย่างนะคะ จำพวกปลาทอด ไก่ทอด ดูหลากหลายเมนูเลยนะคะ อาหารของฟิลิปปินส์ค่ะ มีเมนูหนึ่งที่มาดามติ้งชอบคือซินิกังค่ะคุณผู้ชม ซินิกังคล้ายๆกับต้มยำของไทยเรานะคะ แต่ว่าเขาจะใส่ ผักรวมค่ะ มีหลายๆผัก มีพวก ซีฟู้ด เป็นหอย เป็นกุ้ง เป็นปู เป็นปลาอย่างนี้นะคะ ใส่ไปใน ซินิกังค่ะ เป็นเมนูต้มยำของเขาอร่อยมากๆค่ะ มาดามติ้งชอบชอบ ในโซนของซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ขายของแห้งของสดค่ะ มาดามติ้งจะพาเดินไปดูบางส่วนนะคะคุณผู้ชมจะได้ ไม่เสียเวลาเยอะ เอาไว้ถ้า วันหน้ามีโอกาสมาดามติ้งจะพาเดินดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ มุมนี้เป็นของหวานค่ะ ของหวานเขา ก็คล้ายๆกับของหวานไทยเรานะคะคุณผู้ชม มีบางอย่างคล้ายกันมากๆเลยค่ะ แบบข้าวเหนียวมูนอย่างนี้นะคะ ก็คล้ายๆกับของไทยเราค่ะ ชมนะคะ เดินดูกันต่อไปนะคะคุณผู้ชม เดินดูกับมาดามติ้งนะคะ โอเคนะคะคุณผู้ชม ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ มาดามติ้งได้อาหารครบหมดทุกอย่างแล้วนะคะ กลับบ้านกันดีกว่าค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะคุณผู้ชม ขอบคุณที่ติดตามค่ะ